61 เหรียญทองจากการเข้าร่วมแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย 7 ครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกวาด 14 เหรียญทองจากว่ายน้ำในสงขลานครินทร์เกม ไม่เพียงส่งให้ณัฐฐานันท์จันกระจ่าง มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คว้าตำแหน่งราชินีเหรียญทองจากรายการนี้ แต่ยังสร้างสถิติการคว้าเหรียญทองมากที่สุดในกีฬาของเหล่าปัญญาชน เท่าที่เคยมีการแข่งขันกันมา และเพราะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้มีโอกาสเข้าร่วมในรายการนี้นี่จึงเป็นแรงผลักดันให้เงือกอุ้มลงแข่งขันทั้ง 14 รายการ จนสามารถบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยได้สำเร็จ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยแล้วก็ทำได้เต็มที่แล้วก็เก็บได้ทุกรายการที่เราตั้งใจไว้ ก็ดีใจแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราแข่งขันมหาวิทยาลัยด้วย เพราะฉะนั้นเป็นความรู้สึกที่เราไม่สามารถบอกได้แล้วจริงๆเพราะว่าดีใจมากๆ แล้วก็เป็นการแข่งขันที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจมากๆที่เราทำได้ขนาดนี้ด้วยค่ะ
เคล็ดลับสำคัญที่ทำให้เธอยังรักษาตำแหน่งราชินีเจ้าสระไว้ได้ต่อเนื่องยาวนาน เพราะการเคร่งครัดในระเบียบวินัย และคิดคำนึงถึงเส้นทางสายอนาคตเป็นสำคัญ
เพราะว่าการฝึกซ้อมจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ฝึกซ้อมด้วยต้องอดทนใช้ความอดทนสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบางทีเพื่อนชวนไปเที่ยว เราก็อยากไป แต่เราก็ต้องคิดว่าอนาคตข้างหน้าเรารออยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมตัวเองให้อยู่ แล้วก็เอาประสบความสำเร็จก่อน การเที่ยวเพื่อนไม่หายไปไหน
อุ้มเหนื่อยยังไงก็ไม่เคยท้อ มีเป้าหมายแล้วก็ไป ตาม step ของเขา นักว่ายน้ำบางคนที่เก่งๆมากๆเนี่ยเมื่อหมดฤดูกาล ก็จะปล่อย เพราะเขาเป็นวัยรุ่นเขาอาจจะอยากไปใช้ชีวิตวัยรุ่น ในมิติอื่นแต่ว่าของอุ้มเป้าหมายชัดเจนครับ แล้วก็ยังรักษาสภาพอยู่ตลอดเวลา
และทุกๆการแข่งขัน แรงใจจากครอบครัว รวมถึงการสนับสนุนอย่างเข้าใจจากสถาบันการศึกษาต้นสังกัด คือแรงผลักดันที่ส่งให้เงือกอุ้ม ประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้
ถ้า ครอบครัวไหนก็ตามเนี่ยที่มี บุตรหลานนะครับอยากจะเล่นกีฬา นะครับขอให้ครอบครัวเนี่ย ส่งเสริมให้เต็มร้อยนะครับอย่าส่งเสริมแบบทิ้งๆขว้างๆนะครับอย่าคิดว่าปล่อยให้ไปเล่นกีฬาเดี๋ยวจะดีเองมันไม่ได้ครับเพราะว่ากีฬาระหว่างเด็ก กับกีฬาเนี่ยโอกาสที่จะพาเขาเสียคนเนี่ยก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี นะครับบางอย่างกีฬาบางประเภทเนี่ยอาจจะไปถึงในรูปของการพนันก็มี เพราะฉะนั้นแต่ถ้าผู้ปกครองเนี่ย เข้ามามีส่วนด้วย ชี้ทางให้เขาเห็นว่ากีฬาต้องเล่นแบบนี้ต้องไปแบบนี้พัฒนาแบบนี้ นั่นแหละครับเด็กถึงจะได้ เด็ก ต้องเล่นกีฬาด้วยใจอย่าบังคับ
ถ้านักศึกษาเนี่ยเขาสนใจทางด้านกีฬาเนี่ยมหาลัยก็น่าจะดูแลเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มด้วยการให้ทุน มหาลัยเนี่ยจะมีทุนให้ทั้งระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโท เด็กพอมาเล่นกีฬาเนี่ย ก็จะมามุ่งกับกิจกรรมนะฝึกซ้อมอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ขาดเรียนบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็จะมีการติวให้ <coughs> เป็นรายวิชานะคะที่เขามีปัญหาเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาต่างๆก็จะดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะ
พ่อของอุ้มแนะนำว่าการเลี้ยงดูลูกแบบเพื่อน การใช้เหตุใช้ผล และเปิดโอกาสให้ได้ลองผิดลองถูก รวมถึงช่วยเหลือตัวเอง น่าจะเป็นพื้นฐานให้บุตรหลานเติบโตอย่างเข้มแข็ง
โดยเฉพาะอุ้มกับผมเนี่ย จะอยู่แบบเพื่อนมีอะไรคุยกันแบบเพื่อนปรึกษาแบบเพื่อน ทุกอย่างคุยได้เหตุผล อยากรู้ว่าดีไม่ดีอยากรู้ไม่ดีใช่ไหมอ้าวทำเจอปัญหาเราเข้าแก้ไม่ต่อว่าบอกนี่เห็นไหมปัญหาเป็นแบบนี้เพราะนั้นทีหลังก็ เลี่ยงหาทางแก้ไขแล้วก็แต่บางอย่าง เราจะไม่ทำให้เต็มร้อยเราทำให้เพียงแค่ 80% อีก 20 นี่คือให้เขาทำซึ่งเขาจะต้องเรียนรู้ด้วยบางส่วนหนึ่งถ้าเราทำให้หมดเลยเนี่ยก็เหมือนกับเขาไม่ได้อะไรเลยทุกอย่าง นะเพราะฉะนั้น พ่อเป็นส่วนแค่ช่วยไปบางส่วนนั้นเป็นฐาน แต่ที่เหลือเขาต้องต่อยอดให้ได้ ถ้าเขาต่อยอดได้นั่นคือตัวเขาเองครับ
ไม่เพียงเป็นเจ้าเหรียญทองซีเกมและกำลังจะเข้าแข่งขันโอลิมปิก 2012 ลอนดอนเกมเท่านั้น แต่ณัฐฐานันท์ยังให้ความสำคัญกับการเรียนควบคู่กันไปด้วย เพราะเชื่อว่าการทำงานหนักจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้ตัวเอง
ในชีวิตคนเราต้องลำบากด้วย เพราะฉะนั้นเราขอเกียรติตรงนี้ อนาคตเราไปทำงาน เราไม่สามารถขอเงินเดือน หรือว่าขอผลงานจากใครได้ เพราะฉะนั้นคิดว่าการเรียนเราก็เรียนไปด้วย แล้วเกรดที่ได้มาเราก็ภูมิใจด้วยค่ะ แล้วพอเราไปทำงานเราก็มีประสบการณ์จากการเรียน จากการเป็นนักกีฬา เพราะฉะนั้น ประสบการณ์การทำงาน การเป็นนักกีฬา มันช่วยกันได้หมดทุกอย่างค่ะ เราทำให้เราภูมิใจในตัวเองว่าเราได้มาด้วยความสามารถตัวเอง ไม่ได้ได้มาจากการขอใครค่ะ
เงือกอุ้มย้ำว่าในฐานะแชมป์ไม่ควรทะนงตน ทว่ากลับต้องมุมานะให้มากยิ่งขึ้น และพยายามทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด
ถ้าเราจะรักษาแชมป์เราต้องพยายามมากกว่าคนอื่นหลายเท่าตัว ถ้าเราขึ้นเป็นแชมป์แล้วเราคิดว่าตัวเองเก่งทะนงตัว อุ้มก็คิดว่าไม่สามารถยืนอยู่ได้นานแน่นอน เราก็คิดว่าอนาคตข้างหน้าอุ้มต้องลง เพราะฉะนั้นอุ้มขอรักษา สภาพตรงนี้ให้มาให้นานที่สุด แล้วก็พยายามทำตัวเองให้ ดีที่สุด
โอลิมปิก 2012 ลอนดอนเกม คือรายการสำคัญที่คนไทยจะได้มีโอกาสส่งกำลังใจไปเชียร์ณัฐฐานันท์ที่กำลังจะนำธงไตรรงค์ไปร่วมแสดงความภาคภูมิใจให้คนไทยทั้งประเทศ ทีมข่าวสงขลานครินทร์เกมรายงาน